ศึกษาความสุขทุกอย่างทุกชนิดไอ้ที่เรียกว่าสุขสุขสุขเนี่ยเป็นยังไงตอนนี้ค่ะทำความรู้จักกับเรื่องของความสุขให้เต็มที่ทุกลมหายใจเข้าออก ที่พูดอย่างนี้นึกจำแนกความสุขออกได้ไหมคะ เราได้เคยพูดบ้างแล้วนิดหน่อย จำแนกชนิดของความสุขได้ไหมคะ ลองถามตัวเองสิคะว่าเราเคยมีความสุข ชนิดใดๆบ้างที่ได้ผ่านพ้นมาแล้ว เช่น สุข จากความสำเร็จในการเรียน พอได้ปริญญาบัตร หรือแม้แต่ประกาศนียบัตรมัธยม ครั้งแรกรู้สึกยังไง ตื่นเต้นดีใจมีความสุข พอได้ทำงานครั้งแรกไอ้เงินเดือน เงินเดือนแรกที่ไปรับมาจากมือเราไม่เคยมีเงินของเราเองเลยไม่เคยหาเงินได้เองนอกจากของเงินคุณพ่อคุณแม่ใช้มาตลอด บัดนี้ได้เงินของเราเองน้ำพักน้ำแรงเงินเดือนของฉัน รู้สึกยังไง ตื่นเต้นพอใจยินดีไหม แล้วก็ไอ้วันแรกที่มีคนเข้ามาบอกว่าเขารักเรา เขาพร้อมจะยืนอยู่เคียงข้าง เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขกันจนตายนะ เราจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันจนตายนะ วันนั้นนะแหมจิตใจเป็นยังไง ไม่ต้องกินข้าวก็ได้ไม่ต้องนอนก็ได้ ไม่ต้องมีใครอยู่ด้วยสักคนเงินไม่มีติดกระเป๋าก็ไม่เป็นไรแต่มันพอง มันพองมันอิ่ม อิ่มเอิบเบิกบานอบอุ่นมั่นคงว่ามีคนหนึ่งเขาจะยืนอยู่ข้างเรา เนี่ยคือการศึกษาความสุขที่ขอให้ทุกท่านลองนึกดูว่าอาการของความสุขที่เกิดจากความสำเร็จในการเรียน ความสำเร็จในการงาน ความสำเร็จในครอบครัวเช่นมีลูกมีเต้าที่ได้อย่างใจทุกอย่าง ภรรยาก็ดีสามีก็ดี มีความรักมั่นคงต่อกัน ความสุขที่เกิดจากความรัก ไม่ได้ความรัก ที่ตามที่ปรารถนา ปรารถนาอย่างใดพอใจอย่างใดก็ได้อย่างนั้นความสุขที่เกิดจากการมีทรัพย์สินเงินทองเป็นเศรษฐีพันล้านหมื่นล้าน ความสุขที่ไปนั่งอยู่ในเก้าอี้ที่มีอำนาจสามารถจะชี้จะบงการได้ ถึงยังไม่ได้นั่งก็ลองนึกดูสมมุติดูเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนใช่ไหมคะมันไม่เหมือนกัน ความสุขที่ได้ลูกคนแรก ผู้ที่มีลูกคนแรกยังจำได้ไหม มีลูกที่อยากได้นะฮะ ไม่ใช่มีลูกที่ไม่ต้องการ มีลูกที่อยากได้เฝ้าคอยมานานแล้วเมื่อไหร่จะมีสักทีโอ้ยพอมีขึ้นมาความรู้สึกเป็นยังไง ที่เหี้ยมเกรียมก็อ่อนโยน ที่ ไม่เคยเห็นใจใครก็จะเริ่มเห็นใจความเมตตากรุณาจะเกิดขึ้นมันเปลี่ยนไปทีเดียว นี่ความรู้สึกที่อยากได้ลูกเพราะได้อีกชีวิตหนึ่งที่เป็นของเราออกมาจากเลือดเนื้อของเรานี่พูดตามความยึดมั่นอย่างชาวโลก เหมือนอย่างพระเจ้าอาชาตศัตรู ที่คิดปลงพระชนพระราชบิดาพระเจ้าพิมพิสาร จนถึงกระจับไปขังไว้ในคุกเพราะอยากจะได้ราชสมบัติเร็วๆพระราชบิดาก็ไม่สิ้นพระชนสักที แล้วก็ถูกยุยงจากพระเทวทัต ก็เลยคิดวิธีปลงพระชนแต่ก็ไม่กล้าจะจับไป ตัดพระเศียรหรือว่าทุบด้วยท่อนจันทร์อะไรอย่างก็ไม่กล้ากลัวคนจะตำหนิติฉินก็เอาไปขังเอาไว้ แล้วก็พยายามที่จะไม่ให้ได้อาหาร แล้วก็เมื่อพระเมื่อพระเจ้าพิมพิสารสามารถที่จะ ดำรงชีวิตให้ชุ่มชื่นอยู่ได้ด้วยการเดินไปเดินมาคือเดินจงกรมเพราะว่าเป็นเรียกว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ซื่อตรงต่อการปฏิบัติมากจนกระทั่งบรรลุในระดับที่ท่านเรียกว่าโสดาบัน แล้วก็เมื่อรู้ว่าที่ประทับของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ทางด้านใด ก็จะมองไปทางด้านนั้นพร้อมกับน้อมใจเนี่ยเคารพระลึกรู้ในพระพุทธคุณ แล้วก็เดินจงกรมด้วยความมีสติก็อาศัยธรรมโอสถเป็นเครื่องช่วย พระเจ้าอชาตศัตรูก็ ใจร้ายอยากให้พ่อตายเร็วๆถึงกับสั่งคนเอามีดไปกรีดพระบาทซะ ให้เลือดออกจะใช้เกลือชโลมด้วยหรือเปล่าก็จำไม่ได้เพื่อจะได้ให้เดินไม่ได้ ใครเอาอาหารไปถวายไม่ให้กิน พระมารดาก็ด้วยความรัก พระเจ้าพิมพิสารนะคือพระราชสวามี ก็ใช้วิธีถึงที่สุดคือไปเยี่ยมโดยการเอาอาหารทาไปที่ผิวหนัง แล้วพอไปถึงก็ให้พระเจ้าพิมพิสารเลีย แล้วก็ พระเจ้าอชาตศัตรูก็สืบว่าเอ๊ะทำไมไม่ให้เสวยอะไรไม่ได้ถวายพระกยาหารอะไรเลยแล้วทำไมถึงไม่สิ้นพระชนม์สักที ก็ทราบข่าวว่าอ๋อด้วยวิธีนี้เองก็ห้าม ไม่ให้พระราชมารดาเยี่ยมไม่ให้ใครเยี่ยมไม่หนำซ้ำยังกรีดเท้าไม่ให้เดิน ทรมานทุกอย่างเพื่อจะให้ตายเพื่อจะเอาสมบัติเท่านั้นเอง แล้วก็วันหนึ่ง ก็พระมเหสีของพระเจ้าอชาตศัตรูก็ทรงครรภ์ แล้วก็ประสูติพระราชโอรสออกมา พอได้พระพระราชโอรสเท่านั้นพระเจ้าพิมพิสารก็เกิดพระเจ้าอชาตศัตรูก็เกิดความรัก ความรักความเมตตาความปราณีต่อพระโอรสของพระองค์เองอย่างท่วมท้นอยู่ในหัวใจ แล้วก็หวนรำลึกขึ้นว่าอ๋อพระราชบิดาของเราเนี่ยก็คงจะทรงรักเราอย่าง หมดหัวใจเรียกว่าสุดจิตสุดใจเหมือนอย่างนี้เหมือนกันเกิดหวนรำลึกไปถึงความรักความเมตตาปราณีที่พระราชบิดาทรงมีต่อต่อพระองค์เองทุกอย่างเพราะว่าไม่เคยทรงใช้พระราชอำนาจที่จะจัดการกับพระราชโอรสคือพระเจ้าอชาตศัตรูองค์นี้เลย แม้รู้ว่าพระโอรสเนี่ยร้ายกาจเพียงใด พระเจ้าพิมพิสารไม่เคยทรงกระทำอะไรเป็นการตอบแทนอยากได้ราชสมบัติก็ให้ก็ไม่ไม่พอใจ จนมีลูกของตัวเองเกิดนึกขึ้นมา ก็ให้ คนไปดูคือให้ข้าราชการไปดูแล้วก็ขอให้รีบนำพระราชบิดาเนี่ยออกจากที่คุมขัง ที่คุมขังมาเลี้ยงดูรักษาให้ดี แต่ก็หมดโอกาสซะแล้ว เมื่อคนไปดู เจ้าหน้าที่ไปดูก็ปรากฏว่าพระเจ้าพิมพิสารได้สิ้นพระชนม์ซะแล้ว เพราะฉะนั้นพระเจ้าอชาตศัตรูนี้จึงเรียกว่าได้กระทำกรรมอันหนัก และมันก็ฝังอยู่ในใจ ของท่านน่ะจนกระทั่งไม่สามารถที่จะปฏิบัติธรรมด้วยจิตใจที่เกลี้ยงสะอาดจนถึงที่สุดได้ เพราะว่าได้กระทำบิตุฆาต ทีนี้ที่ถามที่พูดเมื่อกี้นี้ก็เพื่อจะแสดงว่า ไอ้ความสุขที่เกิดจากการได้ลูกเป็นความชุ่มชื่นเบิกบานอ่อนโยนอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งเหมือนกับความสุขที่ตอนมีคู่รักใหม่ๆเหมือนกันไหมคะ ถึงแม้มันจะมีความรู้สึกอบอุ่นเหมือนกันแต่มันก็ไม่เหมือนกัน เพราะความสุขเมื่อมีคู่รักใหม่ๆ มันก็เป็นความอบอุ่นเป็นความมั่นใจในกันและกันแต่มันก็มีความร้อนแรง ความหวงแหน ความที่ประสงค์จะต้องเป็นของเราเป็นของเราคนเดียว ความวิตกกังวลมันตามมามันไม่เหมือนกัน ฉะนั้น เมื่อเราปฏิบัติในขั้นที่สองของหมวดที่สองจึงต้องพยายามศึกษาเรื่องของสุขเวทนาทุกอย่างทุกชนิดเพื่ออะไรเพื่อจะได้รู้จักสุขเวทนาให้ถี่ถ้วนพอมันเกิดขึ้นจะได้รู้เท่าทันมันพร้อมด้วยสติ แล้วก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่จะทำให้จิตนี้ผิดไปจากความเป็นปกติก็จะใช้ลมหายใจขับไล่มันไป ในวิธีต้นแล้วก็จะใช้วิปัสสนาภาวนาเข้ามาใคร่ครวญต่อไปในอันดับหลัง ฉะนั้นในขั้นที่สองนะคะ ผู้ปฏิบัติก็ศึกษาเรื่องของสุขสุขเวทนาให้ชัดเจนเหมือนอย่างการศึกษาลมหายใจยาว ในขั้นที่หนึ่งอย่างชัดเจนนี่ก็ศึกษาสุขเวทนาอยู่เรื่อยทุกอย่างทุกชนิดจนชัดเจนว่าสุขเวทนาก็สักแต่ว่าเท่านั้นเอง สักแต่ว่าเป็นสุขเวทนาหาใช่จริงจังไม่ เห็นความเป็นมายาของมันเห็นความหลอกลวงเห็นความโง่ของตัวเองที่หลงตกเป็นทาสของมัน เมื่อชัดเจนอย่างนี้แล้ว ก็ต่อไปปฏิบัติในขั้นที่สาม หรือขั้นที่เก้าของอานาปานสติ นั่นก็คือศึกษาทุกขเวทนาและเวทนาทุกชนิดไปพร้อมๆกันด้วย นั่นก็คือไม่ว่าสุขเวทนาชนิดใด ทุกขเวทนาชนิดใด เช่น ความทุกข์ที่เกิดจากการสูญเสียลูก ความทุกข์ที่เกิดจากการสูญเสียตำแหน่งการงาน สูญเสียทรัพย์สินเงินทอง หรือว่าสูญเสียญาติมิตร ที่รักใคร่ ความทุกข์ต่างๆเหล่านี้เหมือนกันไหม ศึกษาเรื่องของความทุกข์ทุกลักษณะ เช่นเดียวกับที่ศึกษาความสุขที่ว่ามาแล้ว และทีนี้ก็ลองสลับกัน ลองศึกษาให้ทั่วถึงสลับกัน เป็นสุขเวทนาบ้าง รู้ทันไหมว่านี่เป็นสุขเวทนาอย่างไหน ทุกขเวทนาบ้าง รู้ทันไหมว่าเป็นทุกขเวทนาอย่างไหน ศึกษาให้สลับให้รู้ทั่วถึง จนกระทั่งสามารถบอกตัวเองว่า ขึ้นชื่อว่าเวทนาเชื่อไม่ได้ทั้งนั้น ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นจริงเป็นจังไม่ได้เลยสักอย่างเดียว มันเป็นแต่เพียงมายา เกิดดับมาไป แต่ไอ้สัญญาที่เกิดขึ้น ที่มันพาเอาสัญญามาด้วย จึงทำให้เกิดความจำ ความสำคัญมั่นหมาย ว่ามันเป็นจริงเป็นจัง ความจริงหาใช่เช่นนั้นไม่ เพราะฉะนั้นถ้าชัดเจนอย่างนี้ สัญญาก็จะไม่มามีอิทธิพล แล้วก็จะไม่พาเอาสังขาร หรืออุปาทานหรือตัณหาตามมาด้วย มันก็จะหยุดได้เพียงแค่เวทนา ฉะนั้นขั้นสุดท้ายของหมวดนี้ สิ่งที่ผู้ปฏิบัติจะต้องทำก็คือ กำหนด ควบคุมเวทนาทุกอย่างทุกชนิดให้สงบระงับ ควบคุมเวทนาทุกอย่างทุกชนิดให้สงบระงับ ไม่ว่าเป็นเวทนาหยาบ เวทนาละเอียด สุขหรือทุกข์ ควบคุมทุกอย่างให้สงบระงับ ด้วยอะไรล่ะคะ ควบคุมด้วยอะไร ลมหายใจอย่าลืม เพราะระหว่างที่เราศึกษาเวทนาแล้วก็ยังใช้ลมหายใจเป็นเครื่องมือ ทีนี้ เราจะใช้เครื่องมือให้เกิดประโยชน์จริง ก็จะเห็นชัดตอนนี้ ตอนที่เราต้องการจะควบคุมเวทนาทุกอย่างให้สงบระงับ ก็ใช้ลมหายใจที่เราแน่ใจแล้วว่ามันจะทำให้ เวทนามารบกวนไม่ได้ นั่นก็จะเป็นการปฏิบัติด้วยวิธีเดียวกัน เหมือนกับที่เราปฏิบัติในขั้นที่สี่ของหมวดที่หนึ่ง คือด้วยการควบคุมลมหายใจให้สงบระงับ ลมหายใจสงบระงับได้เพียงใด เวทนามันก็ต้องลดกำลังลงไป ลดกำลังลงไปจนหมด แล้วจิตนี้ก็จะเข้าสู่ความสงบ เยือกเย็นผ่องใส ฉะนั้นผู้ปฏิบัติก็คงจะเห็นนะคะว่า วิธีการของการปฏิบัติในหมวดที่หนึ่งและหมวดที่สองนั้นมีเค้าโครงของการปฏิบัติเหมือนกัน คือเริ่มด้วยหนึ่งทำความรู้จัก หมวดที่หนึ่งก็ทำความรู้จักกับเรื่องของลมหายใจทุกอย่างทุกชนิด หมวดที่สองก็เริ่มด้วยการทำความรู้จักกับเวทนาทุกอย่างทุกชนิด จนทั่วถึงชัดเจนแจ่มแจ้งว่ามันเป็นเพียงมายา แล้วก็ต่อไปก็ควบคุมมันให้สงบระงับ หมวดที่หนึ่งก็ควบคุมลมหายใจให้สงบระงับ หมวดที่สองก็ควบคุมเวทนาให้สงบระงับ ก็โดยการใช้ลมหายใจนั่นเอง ฉะนั้นการปฏิบัติในหมวดที่หนึ่งและหมวดที่สองมีวิธีการปฏิบัติเหมือนกัน เพียงแต่ว่าในหมวดที่สองนั้นเราเน้นจุดของการศึกษา ไปที่เวทนา แต่ก็คงใช้ลมหายใจเป็นเครื่องมือกำกับเพื่อให้สติคงอยู่จะได้สามารถ พิจารณาเวทนาหรือว่าศึกษาเวทนาได้อย่างชัดเจนไม่ใช่ด้วยการคิดแต่ด้วยการสัมผัสไอ้ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้น ทีนี้เมื่อผู้ปฏิบัติสามารถรู้จักเวทนาชัดเจนแจ่มแจ้งจนบอกได้ว่ามันเป็นมายา เวทนาคืออาการของจิตอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ เวทนาเป็นอาการของจิตอย่างหนึ่ง เมื่อเรารู้จักเรื่องของเวทนาได้ชัดเจนนี่ก็จะเป็นหนทาง หรือเป็นสื่อที่จะชี้ให้ผู้ปฏิบัติได้รู้จักชนิดของเวทนาชนิดของจิตของเราหรือธรรมชาติของจิตของเราได้ชัดขึ้นว่าจิตนี้มักจะถูกครอบงำด้วยเวทนาชนิดใด คือหลงไหลยึดมั่นอยู่ในเวทนาชนิดใด มากกว่ากัน คือที่เป็นสุขเวทนาสุขเวทนาอย่างไหนที่มันติดอกติดใจนักทุกขเวทนาอย่างไหนที่มันรู้สึกเจ็บปวดชอกช้ำนัก เราจะรู้ธรรมชาติของจิต และเมื่อเรารู้ว่าธรรมชาติของจิตถูกครอบงำด้วยเวทนาชนิดใดมากมันก็จะชี้ให้เห็นเองว่าจิตนี้ตกเป็นทาสของกิเลสชนิดใด ความโลภความโกรธความหลงอันไหนมากที่สุด ที่มันมากระตุ้นตัณหาให้ทำงานยิ่งขึ้น นี่คือจุดประสงค์ของหมวดที่สอง หนึ่งรู้จักเวทนา สองควบคุมเวทนาได้ สาม โดยอัตโนมัติหรือเป็นผลที่ตามมาโดยอัตโนมัติจะทำให้รู้จักธรรมชาติของจิตขึ้นทีละน้อย เพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่าในการปฏิบัติหมวดที่สองนี้ผู้ปฏิบัติจะสามารถพัฒนาสมาธิเหมือนดังที่ได้กระทำแล้วในหมวดที่หนึ่งขั้นที่สี่มีสมาธิมีความสงบแล้วก็จะเป็นสมาธิที่เจือปัญญา เจือปัญญาคือปัญญาที่ค่อยๆมองเห็นว่าเวทนาก็เป็นเพียงสักว่าเวทนา เห็นตามสัจธรรม ว่าเป็นเพียงสักว่าเวทนามันหาใช่สิ่งจริงไม่ เพราะมันอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันทนอยู่ไม่ได้ตลอดไป ฉะนั้นมันจึงไม่มีตัวไม่มีตนให้ยึดมั่นถือมั่นเลยสักอย่างเดียว เวทนานั้นก็คงเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยตามกฎของอิทัปปัจจยตานั่นเอง นี่ก็เป็นเรื่องของหมวดที่สองนะคะ ก็ขอความกรุณา รับฟังไว้ทำความเข้าใจไว้ให้ถูกต้อง แต่ยังไม่ต้องหวังว่าจะสามารถปฏิบัติได้ ในช่วงของการอบรมคราวนี้แต่ขอให้รู้วิธีไว้ แล้วเราก็จะลองเรียนวิธีการลองฝึกวิธีการปฏิบัติทางลัดบ้าง ก่อนที่จะเสร็จสิ้นการอบรมแต่การที่จะปฏิบัติเต็มตามรูปนี้ก็ค่อยๆทำค่อยไป เมื่อกลับไปบ้านแล้วนะคะ เชิญพักได้ค่ะ